เรากลับมาอยู่ใน อาร์ โอ วี ซึ่ง กลับมาคือตอนออกจากโรงเรียนฝนมันตกหนัก คือแบบทั้งทางโดนฝนทั้งทางเลยอ่ะ ไม่รู้จะป่วยหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าป่วยนะ เพราะว่ากระเป๋ากันอยู่ อ่า และ อาร์ โอ วี เนี่ยผม เหนื่อย
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
เราจะต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี นะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้แล้วกัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน ฮะสู้กับศัตรูเออโทรศัพท์กุ้ง อ๋อคลิปรอด้วยเย็ดคลิปแบบทอง หรือว่าหาง่ายๆนะ แต่ไอ้ ดาร์คคลิปไอ้ ไอ้ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยเจอเลย โอ้ยมันจะเล่นแบบเราเรื่อยๆคลิป
นี่คือลูกศรของฉัน
นี่คือลูกศรของฉัน ไปลางที่ทันตาเห็น
Blood.
ฟึดว่า
อย่าเพิ่งตก
เล่นความเร็วเกาะช่องได้ จิกป้อมจิกป้อม มาเล็งตัวนู้นทำไมเล็งตัวนี้ โอ้ยน่า ขับลง ระบบล็อกนี่เออจริงๆนะ ปกติตัวเองก็มีชุดแปลกท้องนั่นเหรอ ก็จะดีกว่า อาเชียบ อืม
You have defeated an enemy.
ยุคแห่งที่แอนนี่ แล้วก็โผล่มาตัวตัวเลย
Has been defeated.
เฮ้ ไม่เท่าไหร่เออ ตายแน่ มันหลบอยู่ฐาน
Nice assist.
พูดไปดูจะปาไปเรื่อยๆตายหนีไม่ทันสวยแตกวิ่ง เอาสกิลรอหลบก่อนนะอีตัวดี นี่นี่วะเป้ามันไม่ล็อก สวย อันตีมา แฮ่ ไอ้ฮีหูฮีหูฮี ไอ้พวกไปลุยเรือตายหูไปแล้ว โอ้สวยช้าง แต่แม่ผมก็ชอบเล่นตัวนี้ ได้ในอันติ อัน สวยแตก ไปสู้แทง ขอบคุณมากที่มาเล่นเลนนี้ ระวังนี้ เอาชิบหายแล้วแทงออกมา ไม่มีอะไรทำได้ฉันได้ มันก็ตีแตกตีแตก อุ้ยตีแตก เอากลับมาได้เปรียบเฉยเลย
Legendary.
โอ้นอนเป็นเลงตรงนู้นทำไมเปิด skill เปล่าๆหิวก่อนเลยตาม กรอบแดง และอัพเวลก่อนช่วงแรก ค่อยไปตีบอสทีเดียว เอากลับพาก่อนนะเพื่อน เลเวลเราก็แตกต่างกันแล้ว
Legendary.
มันคิดจะต่อต้านอีกเหรออย่าต่อต้านเลย ไปละกูไป
An enemy has been defeated.
เลอะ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 
Nice assisting.
อื ม ว้าวจริงโด ไอ้ฮูฮีฮูฮี
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น คือทีมเรา เนี่ยไอตัวเล็กอยู่เก่งอยู่ แต่ไอตัวไอตัวที่เหมือนเราเนี่ยมันกากหาย Double kill อี ที่จัด ที่จัดประบอกประดัดดาออกอย่าบอกว่าจีจัด จบกีพี่จบกีธรรมดาพอเพราะว่า ไม่ต้องเออใครจะก็ หนึ่งนาทีออโต้ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวก็แตกแล้วก็เปรี้ยวเจ็บเลย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยดีนะ ทำไมนะ
An enemy has been defeated.
เลือกฟรีเลย ไปตามกันเลยเอาไปหนึ่งคืน แล้วเจ้าหายหน้า สู้ไปเพื่อนสู้ไป
Your team has destroyed a tower.
แจ๊ค
Legendary.
โลกจะสูงกว่าเรามากแค่ไหนแต่ยังไงมันก็เป็นได้แค่ อุ้ยเจ้าแม่ร้อยนัดเจ้าแม่ร้อยนัดจะรักกันนะ สวยเจ้าแม่ร้อยนัดแตกไป เฮ้เอาเลยมาให้ตี ไอ้ตัวเล็ก
Legendary.
Legendary
นี่จะกลายเป็นตำนาน
กลายเป็นตำนาน ไม่มีที่เกิดที่ที่ อืม เห็นไหมอืม ไปกันเลยพวกเราคลิปเข้าไปก่อนคลิปมันตอนนี้สาหัสมาก แล้วเราแตกต่างเออไอ้เชี่ยเกือบตาย ให้วาร์ปหนีก่อนเลย ไอ้งูไอ้ไอ้พญานาคพญานาคพญานาคเออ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 ไอ้เหี้ยเกือบ จะขับข้ามนะ อยากเปลี่ยนระบบบล็อกเองไง เพื่อสู้ๆมันได้ว่าต่ำกว่าเรา แต่เท่าเลย อ่าคือทุกก็สกิลผมเลย ว่าแกเจ็บจนใจหงเลย นี่อ่ะอ่ะอ่ะเยี่ยมันตายอยู่ มันรอดนะ อันนี้ว่าจะที่อ่าโอ้โห เกือบตันกันมีห้าพัน เงินทั้งเกมมีอยู่ห้าห้าพัน ห้าพันกว่า ขอดูดเลือดหน่อยเก็บตังค์ดูจะซื้อดูดเลือดได้ อ๋อที่มือไอ้สังหารพญานาคได้อยู่ เอามา มันยังโอเค มัน วูเจ้าแม่น้อยนัดจูเลนบน กับไอเอ๋อ วูส่งนัดเตะไม่เหมือนคนธรรมดาเนี่ย นี่ดูเลือดได้แล้ว เวลสิบแล้วจ้าเวลสิบแล้วคลิปอะไรคลิปรอตีอยู่นะ เพื่อนน่าจะมาคลิป มั้งเพราะว่า ตัวทำสามทีนี่ ไอ้เหี้ยโดนลัด ช่วยกันตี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 สวยไอ้เหี้ยโดนลัดหมดเลยเนี่ย โดนลัดหมด คลิปจริง แม่ป๊อปแตกไวมาก สวยจบเกม <laughs> ตัวตายมันยังตัวที่เหมือนเรานะไม่ยังนอนตายเลย อูอุตเมียนูไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีตังค์เรามาขายพวก ถ้าเกิดอยากเห็นผมเติมของกุดบายผมไม่มีตังค์ ค่าขนมมี อืมร้อยบาทอยู่เพราะวันนี้กินไปแค่สิบห้า ตัวใช่ไหม อาฮีฮูฮีลิจิตลิแคท อาฮีฮูฮีฮูฮี เอ็ม วี พี อีกแล้วครับอาฮีฮูฮีฮูฮี วิดักโอ้ยยังไม่ใช่ อ่ามันต้องให้กูสองคนเลยนะ เปลี่ยนเงินแครี่ เอาตีตัวแครี่ก็เลย นี่ชิ้นส่วนสกินทั่วไป เปลี่ยนผู้ปลุกเรือ ไอตัวนี้อือแล้วต่อไปจะเป็นไขมันติดปีก ต่อไปมันคือ ไขมันติดปีก ตึงจริง ไม่กลัว ไขมันติดปีกไปตายโหง นี่อันดับหนึ่งอีกแล้ว เอ็ม วี พี ประมาณสองสามรอบละอืม อืม ไม่ได้ตึงเลยเลยนี่ ไม่ ถ้าเกิดแม่งทุกตัวไม่มีอันตีนะ โอ้ตายชั่วป่าเธอไม่กลัวหรอก แต่ถ้าเกิดพวกตายไม่นะมึงหมาตายกันหมด โอเค นาคิดว่า